นำหัวหน้าหน่วยงานออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าที่ พร้อมนำอาหารเครื่องดื่มมอบเพื่อสร้างขวัญกำลังใจช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ที่จุดตรวจป้อมยามสี่แยกช้างเผือก อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิศิษฐ์ ทวีสิงห์ ปลัดจังหวัดน่าน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ ร่วมบูรณาการออกตรวจเยี่ยมเจ้าที่จุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่อำเภอเมืองน่าน อำเภอภูเวียง และอำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน ทั้งนี้เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าที่ทหารตำรวจ ฝ่ายปกครอง แพทย์สาธารณสุข อาสาสมัครรักษาดินแดน กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาพระราชทาน อปพร ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งมีวันหยุดยาวหลายวัน ที่ประชาชนได้กลับมาบ้านเพื่อเยี่ยมครอบครัวของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติภัยแห่งชาติ ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองไทย สองห้าหกห้า พร้อมให้ทุกภาคส่วนบูรณาการในการให้ความร่วมมือรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ภายใต้หัวข้อรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในระหว่างการเดินทางรวมถึงจุดพักรถจุดพักคนการให้บริการในด้านต่างๆพร้อมทั้งกวดขันวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดและสุ่มตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ประชาสัมพันธ์รณรงค์สร้างความตระหนักเมาไม่ขับทำความเข้าใจแนะนำให้แก่ผู้รู้โดยประชาชนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งให้ความตระหนักความรับรู้และกระตุ้นเตือนจิตสำนึกให้แก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ จุดตรวจดังกล่าวยังบูรณาการร่วมกันในการป้องกันและเผยแพร่ ของโรคโควิด สิบเก้า โดยเจ้าที่จากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์และเจ้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองน่านได้บูรณาการการทำงานในการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิให้คำแนะนำตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ที่เดินทางเข้าพื้นที่ของจังหวัดน่าน โดยนายวิศิษฐ์ทวีสิงห์ปลัดจังหวัดน่านได้เน้นย้ำให้เจ้าที่ประจำจุดตรวจร่วมบริการป้องกันอุบัติเหตุในการเข้มงวดตรวจตราห้ามปราบมิให้บุคคลเมาแล้วขับ เนื่องจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่อุบัติเหตุทางถนนนั้นเกิดจากการเมาแล้วขับ และส่วนใหญ่พาหนะเป็นรถจักรยานยนต์ ผู้ขับขี่ไม่สวมใส่หมวกนิรภัย เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ทั้งนี้หากเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ให้เจ้าที่ได้บันทึกข้อมูลโดยละเอียด เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับนำไปแก้ไข หารือ และหาแนวทางร่วมในการป้องกัน พร้อมกันนี้ได้เป็นได้มอบเงินเพื่อเป็นอาหารกลางวัน น้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง ชา กาแฟ และขนมขบเคี้ยว และสิ่งของอื่นๆ เพื่อมอบให้กับเจ้าที่ประจำด่านตรวจ ตามจุดต่างๆ ทั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าที่และผู้ปฏิบัติงานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยครับ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่นภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน